เอาละครับ ก่อนที่จะมาเป็น หน้ากาก Limited นะครับ ที่เราได้โควต้ามานะครับ จะให้ดูก่อนว่า นี่คือหนึ่งในตัวต้นแบบนะครับ ตัวที่ส่งไปขอ proof นะฮะ ซึ่งณตอนนั้นคือ อยู่ในช่วงการระบาดของโควิดในประเทศไทยและในโลกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจำเป็นจะต้อง ทำทรงหน้ากากไปก่อนนะครับ เพื่อไปขอแอปปูฟแบบละลายนะครับ โดย ความคิดของ ของพวกเรานะฮะ ก็คือเราจะพยายามใส่ขอ แผนที่ของ One Piece ใส่เข้าไปนะครับ เป็นลาย แล้วก็ทำออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แต่เนื่องจากคุณภาพ คุณภาพของหน้ากากตอนหลังเรามีการปรับปรุงหลายครั้ง เนี่ยสมัยก่อนจะยังเป็นตัวแบบนี้อยู่ใช่ไหมครับ หลังจากที่ได้ไปปรึกษาแล้วก็เปลี่ยน material ทุกอย่างจนได้เป็นหน้ากากลิขสิทธิ์คุณภาพตัวนี้นะครับ ซึ่ง มีนี่เหมือนกันกับตัวนี้นะครับ ก็คือเป็น layer ก็คือมีผ้าสาลูมัสลินครบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวเนื้อผ้า อันนี้ อันนี้คืออันที่ผมใช้ประจำนะฮะ ซักไปสัก เออยังไงก็สิบบวกแหละนะ เพราะสลับใช้บางลายอยู่นะครับ ก็ยังใช้งานได้ดี สายคล้อง เราก็ปรับจากเดิมที่เกี่ยวหูเป็น แบบนี้นะครับ อ่า คราวนี้แตกต่างไงกับรุ่น Limited เรามาแกะกันดูนะครับ อันนี้ต้องให้ดูนิดนึง นี่คือตัวต้นแบบนะฮะ ที่เราทำกันไว้ตอนขอนะครับ และมาดูตัวที่ผ่านอนุมัตินะครับ ซึ่งแน่นอนญี่ปุ่นไม่ใช่ส่งแบบไปปุ๊บ แล้วก็จะปุ๊บให้คุณผ่านได้เลยนะครับ แต่อ่ะเดี๋ยวเราจะเทียบให้ดูก่อน เทียบขนาดก่อน นะครับ จะเห็นว่าหน้ากากตัว Limited เนี่ยจะ ตัว pocket ตรงเนี้ยจะ สั้นกว่านิดนึงนะครับ เพราะว่าโครงเขา เป็นแบบนี้ครับ คือมีคือความหนาเอาเอาความหนาก่อนอ่ะอธิบายอย่างนี้จะง่ายกว่า ปกติหน้ากากวันพีซรุ่นนี้คือจะมีความบาง นะครับ อ่าแต่ว่า ตัวเนี้ยจะมีความหนามากกว่า นะครับ และด้านในด้านหน้าสัมผัสเนี่ยจะนิ่มกว่านะครับ เนื่องจากว่าเอ่อเนื้อผ้าตัวเนี้ย ถ้านำไปสกรีนลายแผนที่เต็มแบบเนี้ยเอ่อจะไม่ค่อยดี นะครับ ก็เลยมีการหุ้มชั้นที่สี่เข้าไปก็คือฉากหน้าจะเป็นผ้าลื่นๆแบบนี้นะครับ อ่า ซึ่ง คุณภาพด้านในเนี่ยก็คือ เหมือนเดิม แต่ว่ามันจะหนากว่านะครับ เนี่ยครับ มีความหนากว่านี่ถ้าดูด้านข้างก็จะมีความหนากว่า นะครับ แล้วก็มีช่อง pocket เหมือนเดิม โครงสร้างเนี่ยจมูกคุณจะอยู่ตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้จะเป็น pocket ตัวที่สร้างอากาศเข้านะครับ ทั้งนี้เพื่อให้ลายที่พิมพ์เนี่ยสามารถอยู่ติด ถาวร กับ ตัวหน้ากากไปตลอดการใช้งานจนกว่าจะหมดอายุเลย คือเต็มที่ก็คืออาจจะจืดจางตากแดดหรือสีซีดถ้าใช้นานๆมากๆนะครับ แต่ว่าลายจะไม่มีหลุดนะครับ เพราะว่าแตกต่างกันตรงนี้ ตัวเดิมเราใช้เป็นลักษณะเหมือนเอ่อเหมือน ใช้ความร้อนนะครับ แล้วก็เป็นสกรีนลงไปแบบนี้นะครับ แต่ของตัวใหม่เนี่ยเราตัดสินใจพิมพ์ลงไปเลย นะครับ ที่ตัวเนื้อผ้า เพราะฉะนั้นไม่มีหลุดไม่มีล่อน ตลอดอายุการใช้งาน และที่สำคัญคือตัว Limited Premium เนี่ย ทางเรายอมที่จะเปลี่ยน Material ให้ดีขึ้นก็คือสายนะครับ สังเกตสายรุ่นเก่านะครับ ก็จะเป็นสายยางยืด นะครับ สีดำวงกลม อ่ะไม่ซูมนะฮะ โทษที โอเคอุ๊ยเล็บดำจังเลย ขอโทษ อ่ะ โอ้ยถ่ายใหม่ดีไหมเนี่ย เออ ช่างมัน นะครับ เป็นแบบนี้ คราวนี้เสร็จในรุ่น Limited ของเราเนี่ย เราตัดสินใจใช้สายนี้ นะครับ ก็คือเป็นสายแบบบาง แล้วก็จะมีความนิ่มกว่า ตรงเนี้ยลดอาการ เสียดสี กับ ใบหน้าต้นคอและอื่นๆนะครับ คือไม่ใช่ว่ารุ่นนี้ทำไม่ดีนะครับ แต่ว่า เราเพิ่มประสิทธิภาพให้ก็คือทำให้มันแบน ทำให้มันแบนแล้วก็เนี่ยครับ ความยืดหยุ่นเนี่ยคือ จะ ไม่เด้งเท่าอันนี้ อันนี้คือเด้งแล้วเด้งแล้วจะดึงเลยนะครับ อันนี้ก็คือจะ ยืดแล้วหดอย่าง ช้าๆ ไม่ดีดนะครับ ส่วนภายในก็แน่นอนครับ ไม่ซูม โอเค เอาละนี่ ชัดเจนนะครับ พูดง่ายๆคือตัวเนี้ยถ้าคุณได้ไปมันจะมีความหนามากกว่าหน้ากากปกติ ที่เราจำหน่ายนะครับ เลยต้องชี้แจงให้ทราบก่อนนะครับ ถึงเหตุผลว่า ทำไมมันถึงมาแล้วหนากว่านะครับ เผื่อบางท่านไม่ชอบ ความหนาของหน้ากากนะครับ แต่ว่าถ้าถามถึงเรื่องลายต่างๆแล้วยอมรับครับว่าพอทำออกมาแล้วลายแผนที่สวย ครับ แล้วก็อันนี้เราขอเป็นกรณีพิเศษก็คือจำกัดจำนวน ซึ่งตอนนี้เราเวท จำนวนอยู่ว่าลายไหน ขายดีเราก็จะเทไปที่ โควต้าของลายนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังสรุปไม่ได้ว่ายังเหลือโควต้าอีกเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าชอบนะครับ ตัวนี้จะไม่ทำเป็น mass อ่าหมายถึง mass product อ่า เราทำเป็น mass อ่าแต่ว่าเราไม่ได้ทำเป็น mass product ก็คือไม่ได้ทำแบบ สองสามพัน ชิ้น แล้วก็สต็อกไว้รอขายนะครับ ก็คือ หมดจำนวน ก็คือหมดเลย นะครับ อันนี้สำหรับผมนะครับ แต่ถ้าในอนาคตมีคนไป หมดสัญญาแล้วมีคนไปซื้อมาทำอีกทีหนึ่งอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่นี่ก็คือผลงาน ของ ทาง ทางเราและการใช้คำว่าทางเรานะครับ เพราะเป็นความร่วมมือคือไม่ใช่ผมคนเดียวที่ สามารถทำตรงนี้ได้ เพียงแต่ว่าช่วยออกไอเดียแล้วก็ดูความเหมาะสม ของลายนะครับ เพราะฉะนั้นวางใจได้ครับ ให้คนที่ชอบ ช่วยในการออกแบบ มันก็น่าจะตอบโจทย์แฟนๆได้นะครับ จริงๆ อยากจะโชว์อันนามิเพราะว่าสวยมากแต่ตอนนี้หมดแล้วนะฮะ แล้วก็ชอปเปอร์หมดชั่วคราวนะครับ เดี๋ยวกำลังมาอยู่ เพราะว่าออเดอร์ชอปเปอร์กับนามิเพิ่งมาล้นเลยตอนนี้โซโลกับลูฟี่ก็ ขายดีเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นอันเดียวที่เหลือ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็คงได้ใช้อันนี้ เพราะทั้งทั้งร้านตอนนี้เหลือแค่ซันจิหนึ่งโซโลอันนี้หนึ่งแล้วก็ลูฟี่หนึ่งนะครับ กำลังรอ ทางตัวแทนจำหน่ายมาส่งเพิ่มเติมอยู่ แล้วก็จะจัดส่งที่เหลือออกไปในวันจันทร์นะครับ ตอนนี้จัดส่งออกไปแล้วก็ประมาณ หลักร้อยชิ้นนะครับ โอเค ถ้าใครจองไว้แล้วรออยู่ก็ รอนิดนึงนะครับ ขอบคุณมากครับ ที่อุดหนุนสินค้าลิขสิทธิ์ในราคาที่ ไม่แพง แน่นอนเรายังคงแจก นะครับ ผ้า ชุบแอลกอฮอล์ให้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนซองก็อ่าหลายหลายท่านหลายท่านเผลอฉีกนะฮะ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะมันเป็น ซองซิปนะครับ ไม่ต้องฉีกก็ได้ แล้วก็เก็บไว้ใช้ใส่ของใส่อะไรต่อได้นะครับ อ่า โอเค ที่เหลือก็ขอฝาก ตัวหน้ากากนะครับ Limited ตัวใหม่ของเราด้วยนะครับ อ้ออีกอย่างหนึ่งที่เพิ่ม ต้นทุนเราเพิ่มแต่เรายอมครับ ตัวเก่าเราใช้สายรัดเล็กนะครับไม่ใช่สายรัดเล็กขอโทษครับ ตัวปรับเล็กนะครับ แน่นอนก็เป็นเรื่องของต้นทุนแล้วมันก็ใช้งานได้ตามปกติ เพราะฉะนั้นก็ ก็โอเคแล้ว แต่ตัวใหม่เนี่ย เราปรับเป็นตัวใหญ่ขึ้นในถ้าเทียบกับตัวเก่านะครับ สองเท่าเลย เพราะอะไร มีคอมเมนต์จากลูกค้ามาก็คือจะปรับสายแล้วควานไม่เจอ เนื่องจากพอเราใส่ใช่ไหมครับ มันจะไปอยู่ข้างหลังหลังคอ แล้วแล้วควานหาตุ่มนี้ไม่เจอ เพราะบางทีสมมุติคุณผู้หญิงผมยาวหน่อยนึงมีรากไซอะไรเงี้ยเขาก็จะควานหาตัวนี้ลำบาก รุ่นใหม่เราเลยทำให้ใหญ่ขึ้นครับ เพื่อที่นี่เห็นไหมพอเจอปุ๊บกดได้เลย สะดวกขึ้นนะครับ ทุกอย่าง ก็คือปรับปรุงแก้ไข มาแล้ว คาดว่าจะ ถูกใจทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับผม